เจ้านายคะตามที่บอกเลยนะคะสต็อกของนะคะจะเข้า
คุณออกไปก่อน ผมมีเรื่องจะคุยกับพี่เขยผม นี่คุณฟังไม่รู้เรื่องหรือไง ผมบอกให้คุณออกไปก่อนไง
เอ่อ คุณออกไปก่อน เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง นี่พวกคุณสองคนมาหาผมที่นี่มีธุระอะไรหรือเปล่า
ผมขอถามพี่หน่อย พี่ทำแบบนี้ พี่หมายความว่ายังไง ทำไมพี่ถึงอายัดบัตรของพี่สาวผม โดยที่ไม่บอกพี่สาวผมเลยสักคำ
อ๋อ ที่พวกคุณมาหาผมที่นี่เพราะเรื่องแค่นี้เองเหรอ คราวหน้าคราวหลังอ่ะจะมาหาผมก็โทรหาผมก่อนก็ได้ ไม่ต้องดิ้นรนมาหาผมที่นี่
นี่คุณยังมีหน้ามาบอกให้ฉันโทรหาคุณก่อนที่จะมาหาคุณอีกงั้นเหรอ คุณรู้ไหม ว่าวันนี้คุณทำฉันขายหน้ามากแค่ไหน
ผมเนี่ยนะ ทำคุณขายหน้า
วันนี้ฉันพาคุณที่บ้าน ไปซื้อบ้านให้น้องชายฉัน ไม่ว่าจะเรื่องบ้านหรือเซ็นสัญญาซื้อขาย ฉันก็เซ็นหมดเรียบร้อย แต่พอถึงเวลาจ่ายเงินเท่านั้นแหละ บัตรใบนี้ มันใช้ไม่ได้ คุณทำอย่างนี้กับฉันมันหมายความว่ายังไง
บัตรใบนี้ ผมเป็นคนอายัดเอง
นี่คุณ
นี่พี่ทำให้คนบ้านผมขายขี้หน้ามากขนาดนี้เลยใช่ไหม พี่ถึงทำกับพี่สาวผมแบบเนี้ย พี่ทำแบบเนี้ย พี่หมายความว่ายังไง
นี่แกยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอ ว่าที่ฉันทำแบบเนี้ยมันหมายความว่ายังไง แล้วฉันขอถามอะไรแกหน่อยนะ แล้วแกจะซื้อบ้านอีกทำไม
คุณก็ถามอะไรไม่คิดเนาะ ก็ซื้อเอาไว้เป็นเรือนหอน้องชายฉันไงล่ะ
ใช่ ถ้าผมไม่มีบ้านอ่ะแล้วเขาจะยกลูกสาวเขาอ่ะให้ผมหรือไง แล้วถ้าผมไม่มีบ้านอ่ะแล้วใครหน้าไหนเขาจะมาแต่งงานกับผม
ซื้อเป็นเรือนหองั้นเหรอ ไหม ผมขอถามอะไรคุณหน่อยนะ ปีที่แล้ว ผมเพิ่งจะซื้อบ้านให้น้องคุณเองไม่ใช่เหรอ
ใช่ คุณเป็นคนซื้อให้ บ้านหลังนั้น มันเล็กซะขนาดนั้น มันจะพออยู่พอนอนกันหรือไง เล็กเท่าหลังหนูซะขนาดนั้น
ใช่ บ้านหลังที่พี่ซื้อให้ผมอะ เล็กอย่างกับลางหนู แล้วถ้าผมแต่งงานไปล่ะพ่อแม่พี่สาวแล้วก็ลูกที่ผมจะเกิดมาด้วยอะ จะพออยู่ยังไง พี่ไม่คิดบ้างเลยเหรอ
เงินคุณก็มี ทำไมคุณต้องมางกใส่ครอบครัวฉันแบบนี้ด้วย แค่เงินห้าล้าน มันก็แค่เศษเงินเล็กๆน้อยๆของคุณไม่ใช่หรือไง
นี่คุณพูดแบบนี้มันหมายความว่ายังไง ห้าล้านมันไม่ใช่เงินหรือไง ก็จริงอย่างที่คุณพูดนะ ว่าเงินห้าล้าน มันไม่ได้มากมายสำหรับผม แต่เงินของผม ผมเป็นคนหามาทุกบาททุกสตางค์ ผมไม่ได้ไปขอใคร และไม่ได้ไปเก็บได้ข้างทาง ส่วนแกนะ ถ้าแกอยากได้บ้าน อยากได้หลังที่ใหญ่กว่านี้แกก็ไปหาเงินเองสิ ถ้าแกหาเงินเองได้ แกอยากจะได้บ้านหลังใหญ่กว่านี้อยากจะซื้อหลังใหญ่แค่ไหน พี่ก็ไม่ไปว่าอะไรแก แต่นี่มันเป็นเงินของพี่ พี่มีสิทธิ์จะให้หรือไม่ให้ใครก็ได้
นี่พี่ลุย
ไหมนะ นี่พวกคุณยังเห็นผมเป็นคนในครอบครัวอยู่ไหม ผมขอถามอะไรพวกคุณหน่อยนะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมยังดีกับครอบครัวคุณไม่มากพออีกเหรอ พวกคุณถึงทำกับผมแบบนี้
เอานะ นั่งก่อน ดื่มน้ำก่อนไหมเดี๋ยวพี่ไปเทให้
เออไม่เป็นไรครับ
แล้วมาหาพี่ถึงที่บ้านมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมก็แค่คิดถึงพี่ เลยมาเที่ยวหาพี่ไง
อย่างแกเนี่ยนะ จะคิดถึงพี่สาวแก แกมีอะไรแกก็พูดมาเลยดีกว่า ไม่ต้องมาแกล้งบอกว่าคิดถึงพี่สาวอะไรแกแบบนั้นหรอกนะ
นี่คุณทำไมพูดจาแบบนี้กับน้องชายฉันน่ะ น้องชายฉันก็แค่คิดถึงฉันแล้วมันผิดตรงไหน
ใช่ พี่อย่ามองผมในแง่ลบขนาดนั้นสิ ผมคิดถึงพี่สาวผมอ่ะ ผมก็ต้องมาหาพี่สาวผมสิ จะว่าไป นอกจากจะคิดถึงพี่แล้ว ผมยังมีธุระอยู่เรื่องหนึ่งอ่ะ
ไหนลองพูดมาสิ
คือ เมื่อวานผมไปเดินห้าง แล้วผมไปเจอเสื้อผ้าสวยๆ ถูกใจหลายตัวเลยพี่ เออแต่ว่าช่วงนี้ เงินผมติดขัดนิดหน่อยอ่ะ ผมเลยอยากจะมา
อ๋อพี่เข้าใจละ งั้นเดี๋ยวแกนั่งรอพี่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่มา
ครับพี่
แต่พี่ว่าที่แกมาหาพี่เหมยถึงที่เนี่ย มันไม่ใช่มาขอเงินซื้อเสื้ออย่างเดียวหรอกมั้ง แกพูดมาเลยดีกว่า ที่แกมาถึงที่เนี่ย มันมีอะไรมากกว่านี้ใช่ไหม
พี่หลุย ไม่ว่าจะยังไงอ่ะ เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะพี่ ทำไมพี่พูดแบบนี้กับผมล่ะ ทำเหมือนผมเป็นคนอื่นคนไกลไปได้
ถ้าแกอยากจะมาขอเงินพี่สาวแกแค่ซื้อเสื้อผ้า แกไม่ต้องมาทำเป็นอ้อมค้อมต่อหน้าพี่หรอก ถ้าแกแค่อยากมาขอเงินซื้อเสื้อผ้ากับกับพี่สาวแก แกไม่จำเป็นต้องมาถึงที่บ้านพี่แกให้เสียเวลาหรอกนะ ถ้าแกอยากได้ แกแค่โทรมาบอกพี่แก พี่แกก็โอนให้แกแล้ว ที่แกมาถึงที่เนี่ย มันมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมนะ
คือ ตอนนี้ผมมีแฟนอะ และผมก็คิดว่า รถที่ผมขับอยู่อะ มันเล็กไปหน่อย ผมก็เลยจะเปลี่ยนรถคันใหม่อะ
อะไรนะรัฐ เปลี่ยนรถคันใหม่งั้นเหรอ พี่จำได้ว่ารถที่แกกำลังขับอยู่เนี่ย พี่ซื้อให้แกยังไม่ถึงสองปีเลยไม่ใช่เหรอ แล้วรถมันก็ไม่ได้เล็กนี่ ทำไมต้องเปลี่ยนด้วย
จะไม่เล็กได้ไงล่ะพี่ พี่จะไปรู้อะไร ตอนที่ผมไปรับเพื่อนกับแฟนผมไปเที่ยวต่างจังหวัดอะ พื้นที่ในรถอะแทบจะไม่พอนั่งอยู่แล้ว
นัท ที่พี่ซื้อรถให้แก ก็เพราะว่าพี่อยากให้แกเดินทางไปไหนมาไหนอย่างสะดวก ไม่ต้องไปต่อรถให้เสียเวลา ที่พี่ซื้อให้แก ไม่ใช่ให้แกไปรับไปส่งคนอื่น ถ้าแกอยากไปรับไปส่งคนอื่นมากนะ แกก็ไปรับไปส่งแฟนแกแค่คนเดียวก็พอ รถมันก็คันตั้งใหญ่ มันจะไม่พอนั่งได้ยังไง ทำไมแกต้องไปรับไปส่งเพื่อนแกด้วย เพื่อนแกไม่มีรถกันหรือไง
พี่ พี่จะมาพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะ ผมไปไหนมาไหนอ่ะก็ต้องมีเพื่อนเป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชายอยู่แล้ว พี่เองก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน เวลาไปไหนมาไหนอ่ะผู้ชายอย่างเราอ่ะก็ต้องมีหน้ามีตาในสายตาเพื่อนฝูงสิ ใครอยากจะไปขับรถคันเดิมๆ เก่าๆราคาถูกๆแบบนั้นกันล่ะ
นั่นไง แล้วนี่แกคุยแต่กับพี่เขยแกอีกแล้วเนี่ย
เออผมก็แค่บอกว่าตอนนี้ผมมีแฟน แล้วก็คิดว่ารถที่ผมกำลังขับอยู่อ่ะมันเล็กไปหน่อย ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่น่ะเลยบอกพี่หลุยไป
ก็คิดว่าเรื่องอะไร อยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่ เรื่องแค่นี้เอง ไม่เห็นต้องไปบอกพี่เขยแกเลยนี่ อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย ไม่เห็นต้องไปปรึกษาใครเลยนะ น้องชายพี่มีแฟนทั้งที ก็ต้องเปลี่ยนรถคันใหม่ ไปรับไปส่งเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ชีวิตที่ดียังให้เขาไม่ได้ แล้วจะมีผู้หญิงคนไหนก็มาแต่งงานกับน้องชายพี่ล่ะ เปลี่ยนเลย เดี๋ยวพี่ซื้อให้เอง
ไหม นี่คุณจะเข้าข้างน้องคุณมากเกินไปแล้วนะ น้องมันอะ แค่มาขอเงินไปซื้อเสื้อผ้า จำเป็นต้องให้เงินเยอะขนาดนี้ไหม
น้องชายฉัน ก็ใส่แต่เสื้อผ้าแบรนด์ดังๆกันทั้งนั้น เงินแค่นี้ไม่เห็นจะเยอะตรงไหนเลย สำหรับฉัน ฉันยังรู้สึกว่ามันยังน้อยไปเลยด้วยซ้ำ
ใช่พี่ พี่เหมยเนี่ย รักผมที่สุดเลย เออแล้ว เรื่องรถล่ะพี่
ซื้อเลย เดี๋ยวพี่ซื้อให้เอง แล้ว รถที่นายอยากได้อ่ะมันราคาเท่าไหร่ล่ะ
ไม่แพงหรอกพี่ แค่ล้านกว่าก็น่าจะพอซื้อได้แล้ว
แค่ล้านกว่าเองเหรอ อ่ะ ในบัตรนี้มีเงินอยู่สองล้าน ถ้านัทอยากได้อะไร นัทก็ไปซื้อเลยนะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับพี่ ถ้าผมได้รถเมื่อไหร่อ่ะผมจะมารับพี่เป็นคนแรกเลย
แค่นั้นมีความสุข พี่ก็ดีใจแล้ว นัทไม่ต้องมารับพี่ไปเที่ยวที่ไหนหรอก นัทขับรถซิ่งซะขนาดนั้น พี่จะกล้านั่งไหมเนี่ย ขืนพี่นั่งกับนัทแล้วก็ หัวใจพี่คงวายตายกันพอดี
เออ แล้ว เรื่องบ้านล่ะ เออ งั้นไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวกลับก่อนนะพี่
เดี๋ยวก่อนสิ จะรีบไปไหนล่ะ รอกินข้าวเย็นด้วยกันกันสิ
ผมไม่หิวอ่ะเดี๋ยวพี่กินกับพี่หลุยก่อนเลยนะผมยังมีธุระต้องไปทำต่อ เออพี่หลุยครับผมขอตัวกลับก่อนนะพี่สวัสดีครับ
ขับรถดีๆนะนัท
ครับพี่
เมื่อกี้ ผมได้ยินน้องชายคุณพูดอะไรเกี่ยวกับบ้าน ซื้อบ้านอะไรเหรอคุณ
ซื้อบ้านที่ไหนกันล่ะ คุณฟังผิดหรือเปล่า
เรื่องบ้าน ผมอาจจะฟังผิดก็ได้ ถ้าคุณไม่อยากเล่าให้ผมฟัง งั้นก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อกี้ ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม ที่น้องชายคุณจะซื้อรถแล้วคุณให้เงินน้องชายตั้งสองล้านอะ เหมย นี่น้องชายคุณอะเพิ่งจะเรียนจบมา งานการยังไม่ได้ทำเลย เขาจำเป็นต้องใช้รถแพงๆขนาดนี้ไหม
ฉันให้น้องชายฉันซื้อรถคันใหม่ ก็เพราะว่าน้องชายฉันเขามีแฟน แล้วเขาก็กำลังจะขอแฟนเขาแต่งงาน ซึ่งฉันเป็นพี่สาว ฉันซื้อของให้น้องชายตัวเองแค่นี้ มันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ ถ้าหากว่าน้องชายฉันไม่มีอะไรเลย แล้วจะมีใครหน้าไหนกล้ายกลูกสาวบ้านเขามาแต่งงานกับน้องชายฉันล่ะ จะว่าไป ฉันก็มีนัดเป็นแค่น้องชายแค่คนเดียว ฉันไม่อยากเห็นน้องชายตัวเองเสียแฟนไปเพราะไม่มีอะไรแบบนี้หรอกนะ
เหมย คุณจะตามช่วยเหลือน้องชายคุณแบบนี้ตลอดไปไม่ได้หรอกนะ ถ้าแฟนน้องคุณอ่ะเขารักน้องคุณเพียงเพราะน้องคุณมีเงินล่ะ อีกหน่อย ถ้าน้องคุณไม่มีให้ จะเป็นยังไงล่ะ เหมยคุณรู้ไหมที่คุณทำแบบนี้อยู่เนี่ย มันเป็นการทำร้ายน้องคุณอยู่นะ ถ้าแฟนน้องคุณเขารักน้องคุณด้วยใจจริง ต่อให้น้องคุณไม่มีเงิน เขาก็ยังรักน้องคุณอยู่ดี ผมจะบอกอะไรให้นะผู้หญิงอ่ะ ถ้าเขาไม่รัก ต่อให้น้องคุณมีเงินมากขนาดไหนอ่ะเขาก็ไม่รักอยู่ดี ก่อนที่คุณจะเป็นห่วงเขาเรื่องนั้นน่ะคุณเป็นห่วงเรื่องหน้าที่การงานของเขาดีกว่าไหม โตป่านนี้แล้วอ่ะงานการยังไม่รู้จักทำเลย วันๆได้แต่แบมือขอเงินพ่อแม่แล้วก็คุณใช้ไปวันๆแบบเนี้ย เหมย ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่เราอ่ะจะให้นั้นอ่ะมันไปพึ่งพาตัวเอง แล้วให้มันอ่ะหางานหาการทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งได้แล้ว คืนคุณช่วยน้องคุณแบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่เขาจะโตสักทีล่ะ
น้องชายฉันก็เพิ่งเรียนจบได้แค่ปีเดียวเอง อายุก็ยังน้อย จะรีบไล่ไปทำงานทำไมล่ะ
ตอนนี้คุณดูแลและช่วยเหลือน้องคุณได้ แต่มันไม่ใช่นะว่าคุณจะดูแลช่วยเหลือน้องคุณไปตลอดชีวิตอะ เหมย คุณจำเอาไว้นะ คุณเป็นพี่สาวเขา คุณไม่ใช่แม่เขา คุณไม่ได้มีหน้าที่คอยจัดการเรื่องชีวิตเขามากขนาดนี้ อีกอย่าง ถ้าภายข้างหน้าเขาก็ต้องมีหน้าที่ภาระที่เขาต้องคอยจัดการของเขาเอง คุณต้องหัดให้เขาพึ่งพาตัวเองซะบ้างนะ ไม่ใช่ปล่อยให้เขามาพึ่งพาคนอื่นแบบนี้
พอพอพอ คุณพูดอะไรของคุณเนี่ย คุณนี่พูดมากจริงๆเลยนะ ฉันอยากคุยกับคุณละฉันขอตัวไปนอนก่อนละกัน
ไหม นี่คุณจะไปไหนอ่ะ ผมยังพูดไม่จบเลยนะ คุณกลับมาฟังผมก่อน ไม่ว่าน้องชายคุณจะอยากได้บ้านหรือรถ ผมก็เป็นคนซื้อให้ แม้กระทั่งเสื้อที่มันใส่อยู่ตอนนี้ มันก็เป็นเงินของผมทั้งนั้น ผมขอถามอะไรพวกคุณสองคนหน่อยนะ ไม่ว่าผมจะให้พวกคุณไปมากเท่าไหร่ ทำไมพวกคุณสองคนถึงไม่รู้จักพอกันบ้าง
ทำไม คุณเป็นพี่เขยเขา คุณซื้อของให้เขาแค่นี้มันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรอ มันไม่ทำให้คุณหมดตัวหรอกนะ มันก็แค่เศษเงินเล็กๆน้อยๆของคุณเอง คุณจะมาโง่ทำไม
ใช่ ผมเรียกพี่ว่าพี่เขยทั้งทีอ่ะ พี่จะมางกกับผมทำไม เงินทองพี่ก็ออกจะเยอะ ให้ผมใช้เงินแค่นี้มันจะเป็นอะไรไป
นัท นี่แกก็โตพอที่จะคิดอะไรต่อมีอะไรได้แล้วนะ ถ้าตอนนี้ ฉันให้แกซื้อบ้าน และจัดงานแต่งให้แก แกคิดเหรอ ว่าแกจะมีความสุขและรู้จักพอ วันๆแกก็ไม่ได้ทำอะไรเอาแต่อยู่ในในบ้าน ถ้าไม่อยู่บ้าน ก็หาเรื่องออกไปเที่ยวทุกวัน แกไม่รู้จักจะหางานหาการทำบ้างหรือไง ส่วนคุณไหม การที่คุณประเคนให้น้องคุณทุกอย่างแบบเนี้ย คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องแล้วเหรอ คุณรู้ไหม สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ย มันเป็นการทำลายชีวิตน้องของคุณ คุณไม่เคยรู้ตัวบ้างเลยเหรอ คุณกล้ามากเลยนะ ที่ใช้เงินผม ตั้งห้าหกล้านซื้อบ้านให้น้องคุณ โดยที่ไม่ปรึกษาผมเลยสักคำ ผมถามคุณหน่อยเถอะ คุณยังเห็นผมอยู่ในสายตาบ้างไหม
นี่คุณกล้าขึ้นเสียงใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ ปากดีแบบเนี้ย คุณยังอยากใช้ชีวิตคู่กับฉันอยู่ไหม ถ้าคุณรับไม่ได้ เราก็เลิกกันไปเลย
นี่คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง คุณอยากหย่ากับผมงั้นเหรอ ได้ ครั้งนี้ผมจะไม่รั้งคุณไว้หรอกนะ ถ้าคุณคิดดีแล้วว่าผมไม่ดีพอสำหรับคุณ เราก็หย่ากันไปให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
หย่าก็หย่าไปเลยสิ
แม่ แม่สวัสดีครับ
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ ฉันไม่มีลูกอย่างแก แกอย่าคิดนะว่าแกมีเงิน และแกจะทำแบบนี้ แกจะมาทำยังไงกับลูกสาวฉันก็ได้งั้นเหรอ แล้วแกอย่าคิดนะว่าแกรวย แกจะมาทำอะไรหรือจะพูดอะไรแบบนี้ก็ได้อะ ไม่เป็นไรนะลูก มีแม่อยู่ที่นี่ทั้งคน ไม่ต้องคิดว่าใครหน้าไหนจะมาทำร้ายรังแกลูกสาวฉันได้ แล้วแกอย่าลืมนะ ว่าลูกสาวฉันแต่งงานมากับแกกี่ปี
ใช่ คุณทำให้ฉันเสียเวลามาตั้งห้าปี คุณก็ต้องชดใช้เวลาที่ผ่านมาทั้งหมด ที่ทำให้ฉันเสียเวลากับคุณ แทนที่ฉันจะได้ไปเจอผู้ชายดีๆ คนที่เขารักฉัน คนที่เขาเข้าใจฉันมากกว่าคุณ ถ้าคุณอยากจะหย่ากับฉัน คุณก็ต้องทำตามเงื่อนไขที่ฉันบอกทุกอย่าง
นี่คุณเป็นคนพูดเองนะ ว่าคุณอยากหย่ากับผม ไม่ใช่ผมเป็นคนพูดว่าผมอยากหย่ากับคุณ
ใช่ พี่สาวผมพูดถูก พี่ก็อยู่กินกับพี่สาวผมมาห้าปีแล้ว พี่ก็ต้องชดใช้สิ
ฉันให้แกไปเท่าไหร่ แกยังไม่รู้สักสำนึกอีก ยังมีหน้ามาปากดีแถวนี้อีก
แม่ แม่ดูมันสิ มันต่อยผมด้วยอ่ะ แม่จัดการมันเลยนะ
นี่แกกล้าดีมาต่อยลูกฉันเหรอฮะ แกมีสิทธิ์อะไรถึงมาต่อยลูกชายฉัน ฉันเลี้ยงลูกฉันมาตั้งแต่เล็กจนโต ฉันไม่เคยตีเขาแม้แต่ครั้งเดียว แล้วแกเป็นใคร แกถึงกล้ามาทำร้ายลูกชายฉันแบบนี้ฮะ
นี่คุณคิดจะทำอะไรกับคุณกันแน่
แกฟังฉันไว้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าทำขวัญ ค่าทำร้ายร่างกาย แม้กระทั่งค่าเสียเวลาของลูกสาวฉัน แกจะต้องเป็นคนชดใช้ทั้งหมด
ชดใช้งั้นเหรอแม่ ผมขอถามอะไรแม่หน่อยนะ แม่บอกว่าลูกสาวแม่เสียเวลาที่มาคบกับผม แล้วผมล่ะ ผมไม่เสียเวลาหรือไง ที่มาเจอครอบครัวอย่างแม่ อยากได้เงินมากนักใช่ไหม ทีแรก ผมก็กะว่าจะไม่เอาเรื่องอะไรพวกคุณ เพราะเห็นแก่ความเป็นผัวเมียของเรา มาตั้งห้าปี แต่พวกคุณกลับมาข่มขู่ผมงั้นเหรอ อยากฟ้องผมมากนักใช่ไหม อยากฟ้องมากนักงั้นก็เชิญเชิญเลย งั้นเราไปเจอกันที่ชั้นศาล แต่ไม่ใช่พวกคุณมาฟ้องผมหรอกนะ ผมต่างหาก ที่ต้องเป็นฝ่ายไปฟ้องพวกคุณ
พี่